คมป์ใครหรือเปล่าเนี่ย หันไปเจอแบบไม่ทันตั้งใจว่าเป็นแคมป์นะ แอบระแวงนะ เจอเถาวัลย์นี้ตกใจหมดทุกคน ดูปริมาณน้ำตอนนี้สิ โอ้ เฮ้ย นี่ใครอะ ท่านเป็นใคร เฮ้ย เจ้าเป็นใคร ข้าเป็นผู้ชาย สวัสดีครับพี่ๆ FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย อยู่กับผมแฝดใหญ่พี่นะ ซึ่งตอนนี้ผมเองก็กำลังจะเดินทางไปเยี่ยมหาท่านฤาษีนะทุกคนนะ จุดที่ผมเคยเจอท่าน ซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าน้ำก็ถือว่าเยอะเพิ่มขึ้นนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าผมจะเจอท่านหรือเปล่านะวันนี้ทุกคน แต่ตั้งใจจะมากราบไหว้ท่านแล้วทุกคนนะ จะไปดูว่าจุดที่ท่านอยู่มีน้ำเพิ่มสูงมากแค่ไหน แล้วก็อันนี้ผมไม่สามารถการันตีได้ว่าวันนี้จะเจอไม่เจอยังไง แต่มาด้วยความตั้งใจแล้วก็ตั้งใจมาให้ท่านแบบให้พรเราสักครั้งหนึ่ง เพราะว่าเพิ่งจะผ่านวันเกิดผมมาไม่นานนะ ขอให้ท่านแบบอวยพรแล้วก็ทำให้ผมแบบสุขภาพร่างกายแข็งแรงเอยหรือว่าปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกจากตัวเอยอย่างเงี้ย ก็ไปดูกันว่าผมจะเจอท่านฤาษีหรือไม่ยังไง ก็ฝากพี่ FC รอติดตามชมกดไลค์กดแชร์ทีทุกคนนะ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฝด V2 ให้ผมด้วย ถ้ายังไงระหว่างทางผมก็จะถ่ายดูกัน เพราะตอนเนี้ยน้ำมาเสียงดังมากๆ แล้วผมก็ยังไม่แน่ใจว่าผมจะหาทางข้ามน้ำไปได้หรือเปล่า ต้องมาดูอีกทีนะ เพราะจุดที่ท่านอยู่ต้องมีการเดินข้ามน้ำไปหาท่านด้วยทุกคน ไปทุกคนเดินทางครับผม โอ้โหทุกคน ฟังจากเสียงตอนนี้ผมรู้สึกว่าน้ำมันน่าจะเยอะแล้วก็แรงมากๆนะ ฟังจากเสียงน้ำตอนนี้ เดี๋ยวผมจะลงไปดู ผมยังไม่แน่ใจว่าจะข้ามน้ำตรงไหนได้บ้างนะ เพราะว่าอย่างที่บอกครับตรงนี้มันจุดที่น้ำไหลผ่านแรงพอสมควรนะ ช่วงนี้ฝนตกต่อเนื่องพายุวิภานะ ทุกคนก็รู้จักดีว่าพายุวิภากำลังเข้านะ ตอนนี้พวกเราต้องเอาใจช่วยนะทหารช้างเท้าหน้าของประเทศชาติเนี่ยกำลังเกิดปัญหาวิกฤตโดยการมีเหตุนะที่ฝั่งชายแดนไทยกัมพูชาตอนนี้ก็ทุกคนน่ารู้ดีเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ ผมก็เอาใจช่วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทหารที่อยู่ฝั่งนั้นนะครับผมฝั่งทหารไทยนะเป็นกำลังใจทหารไทยที่กำลังสู้อย่างเต็มที่เพื่อพวกเรานะ เมื่อสักครู่ผมขึ้นมา ระหว่างเดินทางเข้ามา เจองู ผมไม่รู้ว่างูอะไรนะ ตัวใหญ่มากๆ มองไม่ทัน กำลังจะเก็บภาพวิดีโอให้พี่ FC ได้ดูเท่านั้นแต่ว่ามันหนีไปก่อนก็เลยถ่ายไม่ทัน ตัวใหญ่มากๆพี่ FC ทำให้ผมระแวงอันนี้ เดินป่าก็แอบระแวงนิดนึงทุกคนนะ แต่คิดว่า เขาก็อยู่กับเขา เขาต้องกลัวเรา เขาต้องหนีเราเหมือนกันนะ เราก็อยู่ของเรา อย่าไปทำร้ายกันและกัน ว้าเสียงน้ำดังนี้ผมจะข้ามน้ำได้ไหมเนี่ย บอกเลยว่าดังสุดๆ ได้ยินเสียงน้ำไหมพี่ หาทางลงไปที่น้ำก่อนเฮ้ยมันผมเจอแคมป์ใครหรือเปล่าเนี่ย ทุกคน มันมีแคมป์ใครหรือเปล่าเนี่ย หันไปเจอ แบบไม่ทันตั้งใจว่าเป็นแคมป์นะ แอบระแวงนะเจอเถาวัลย์นี้ตกใจมันทุกคน ว่างูนะ ภาพมันติดตางูตัวเมื่อกี้ใหญ่มากๆแคมป์ใครพี่ไปดูใกล้ๆก่อน ลักษณะเหมือนจะเพิ่งไม่นานหรือเปล่าเนี่ย แคมป์ตั้งแคมป์ตรงที่โล่งแล้วก็ ติดน้ำนะไม่ไกลจากน้ำเท่าไหร่ ทุกคนเจอไหม เป็นแคมป์ ชั่วคราวนะ ผมขอเข้าไปดูใกล้ๆหน่อย มีไม้ปักไว้ด้วยนะ ไม่รู้ว่าไม้อะไรนะ มีคนมาตั้งแคมป์อาจจะเป็นพวกนายพรานหรือเปล่า มีการปิ้งย่างด้วยทุกคนดูจากลักษณะของการตั้งไม้นะ มีการทำปิ้งย่างด้วยนะ เรา ตัดผมแล้วแล้วขึ้นแล้ว โอ้พี่เจอไหม ดูปริมาณน้ำตอนนี้สิ โอ้ ทั้งเยอะทั้งแรงมากๆนะพี่ๆนะ ซึ่งผมคิดว่า อาจจะแรงมากกว่านี้อีกนะถ้าฝนยังตกอยู่บนยอดเขานะเพราะว่าเป็นเกิดจากพวกน้ำป่า ลงมาสมทบด้วยนะ ลงมาสมทบลงมารวมกัน โอ้ ไม่ธรรมดาทุกคนน้ำป่าบอกเลยว่าอย่าประมาทเด็ดขาดนะ มดขึ้นผมแล้วทุกคนมดไวมากๆนะ ผมกำลังหาทางที่จะข้ามน้ำไปก่อน เพราะว่า จุดที่ผมอยู่นี้มันเป็นจุดที่ตรงข้ามกับจุดที่ท่านฤาษีอยู่ แต่ถ้าผม ไม่คิดว่ามันปลอดภัยหรือว่ามันเสี่ยงกันไป ผมก็จะไม่ไปนะ อันนี้ผมพยายามหาทางก่อน ซึ่งอยากเก็บวิดีโอภาพต่างๆไว้ให้พี่ FC ได้เห็นแล้วก็เผื่อเกิดอะไรขึ้นมา อย่างน้อยมีหลักฐานวิดีโอเก็บไว้อะผมว่าผมก็จะ save ตัวเองไปด้วยนะ กลิ่นความชื้นนี่แบบสุดยอดจริงๆนะเฮ้ยทุกคนมีต้นไม้หักนะ ไม่รู้ว่ามันหักจากต้นไหนมานะ ต้องระวังนะถ้าเป็นช่วงพายุลมแรงเงี้ยต้นไม้โค่นต่าง ต้องระวังให้ดีเลยเจอไหมเนี่ย ต้นใหญ่มากๆเลยทุกคน เจอไหม ไม่รู้โค่นมาจากต้นไหนอ๋อผมว่า ต้นข้างบนนี้แน่เลย นี่ท่อนหนึ่งนะ โค่นลงมาถือว่าต้นใหญ่เนี่ยทุกคน อันตรายนะ โห น้ำเชี่ยวมากๆเลยทุกคน ผมกลัวว่าถ้าข้ามไปแล้วผมต้องข้ามไปฝั่งนี้แล้วไปฝั่งนู้นใช่ไหม ผมกลัวว่าถ้าผมข้ามไปแล้ว ถ้ากลับมาน้ำจะเหมือนเดิมหรือเปล่า หรือว่าน้ำอาจจะเยอะกว่านี้หรือเปล่า คิดว่าถ้าข้ามไปอาจจะได้อยู่แต่ถ้า ขากลับแล้ว ผมโดนน้ำป่าที่พัดลงมาเพิ่มกว่านี้ ผมว่าเสี่ยงว่ะ เราข้ามไปตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ไปฝั่งนู้น ว้าว ไม่คิดว่าน้ำจะเยอะอย่างนี้ทุกคน เยอะมากจริงๆนะถ้าน้ำเสียงดังเกินไปก็ขออภัยพี่นะผมก็พยายามพูดให้ดังเหมือนกัน เพื่อให้พี่ FC ได้ยินเสียงผมให้ชัดเจนที่สุดนะ น้ำเยอะมากครับ โห มันจะมีทางอื่นที่น้ำตื้นกว่านี้ไหมอะที่สามารถข้ามโดยที่ไม่ต้องโดนน้ำเลยอะ ผมเองก็ไม่เคยสำรวจเส้นทาง แบบหลายจุด น้ำเยอะมากเลยพี่ FC โอ้ น้ำป่าทั้งนั้นนะ โอ้โหพี่ข้างบนน่ากลัวกว่าอีกอะ ไม่กล้าเสี่ยงนะกลัว ตกน้ำไปก็อาจจะเจ็บ ยิ่งถ้าพื้นลื่นๆนะอันตรายมากๆเลย ผมว่า ภารกิจไปหาท่านฤาษีวันนี้คงไม่ได้แน่เลย อันตรายเกินไป ก็หวังว่าพี่ FC จะเข้าใจผมนะคงจะไม่ดราม่าแล้วก็ ไม่ว่าอะไรผมนะครับแต่อย่างน้อยผมก็ได้มาดูเส้นทางว่ามันได้หรือไม่ได้ไงนะแต่สิ่งที่เจอคือไม่คิดว่าน้ำเป็นเยอะอย่างนี้ทุกคน ไหนก็มาแล้วขอนั่งพักตรงน้ำตกนี้แป๊บนึงนะแต่ว่าจะนั่งห่างๆไม่นั่งใกล้กันไปดูว่ามันเสี่ยงนะทุกคนผมจะไม่ประมาท ครับทุกคน ก็อย่างที่เห็นนะว่า ตอนนี้น้ำเยอะมากๆนะแล้วก็ไหลเชี่ยวกรากเลยนะทุกคนนะ ผมเองก็พยายามดู เส้นทางที่คิดว่าจะไปง่ายๆแต่ก็ยังไม่เจอทุกคน ก็ อย่างที่บอกพี่ๆ FC ก็ให้กำลังใจผมที คิดว่าวันหนึ่งน้ำน่าลดแล้วก็ได้ไปหาท่านฤาษีไปกราบไหว้ท่านไปขอให้ท่านให้พรผมนะ ก็เพราะว่าผมเองก็อยากจะได้พร ศักดิ์สิทธิ์จากท่านฤาษีที่อยู่ในป่า แล้วก็พวกเราเองก็เพิ่งผ่านวันเกิดมาไม่นานนะ อยากได้พรดีๆ โอ้ ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่านะ ฟ้าเริ่มครึ้มละ เฮ้ย เฮ้ยนี่ใครอะ ท่านเป็นใคร เฮ้ย
ไอ้พี่ชายชายกิจไหม
เจ้าเป็นใคร
เจ้าใช่พี่ชายชายกิจไหม
ข้าเป็นผู้ชายพี่ชายของชายกิจใช่ ผมก็ถามว่าผมใช่เป็นพี่ชายของชายกิจไหมผมว่าใช่ เจ้ารู้จักน้องข้าเหรอ
มาไงเหรอ
เฮ้ยเจ้าคุ้นๆเจ้าเป็นใครอะ เจ้ามาจากไหน
ข้ากำลังจะเดินไปหาท่านฤาษี
อ๋อ อ๋อเจ้ามาจากฝั่งนู้นเหรอ
ใช่
เจ้ามากับใคร
ข้ามาท่องเที่ยว
องครักษ์เอกใช่ไหม
ข้าองครักษ์เอก
ผมดูน้องชายผมอะอ๋อนี่ชุดที่น้องชายข้าเอาไปให้เจ้าใช่ไหม
ใช่
อ๋อนี่ชุดขาวทุกคน
เอามาให้ข้า
เออไหนก็มาแล้วนั่งคุยกับข้าก่อนได้ไหม
แล้วเจ้ จะไปไหน
ข้าก็จะกำลังหาทางไปหาท่านฤาษีแต่ว่าข้าหาทางข้ามน้ำไปอยู่แต่ข้ากลัวว่า
ทางนี้สามารถไปได้
แต่ข้ากลัว
ต้องระมัดระวัง
ใช่ข้ากลัวขากลับมาข้าจะ กลับไม่ได้เพราะน้ำอาจจะขึ้นหรือเปล่า เจ้าเดินทางมานานหรือยังองค์รักเอก
ข้ามาได้สักพักใหญ่ๆแล้ว
โอ้ทุกคนองค์รักเอกบอกมาได้พักใหญ่ๆแล้ว ข้าตกใจนะที่เจอเจ้าคิดว่าเป็นสมิงซะอีก
ข้าไม่ใช่สมิง
ก็ดีแล้วข้ากลัวเจ้าเป็นสมิงไงข้าเลยแบบ ปลอดภัยไว้ก่อนแล้วป้องกันตัวเองไว้ก่อนทุกคนได้เจอองค์รักเอกตอนใส่ชุดขาวเพราะว่า อย่างที่บอกครับ เขายังบวชไม่ได้ใช่ไหมองค์รักเอก เจ้ายังบวชไม่ได้ใช่ไหม
ชายกิจบอกกับข้าว่า ตอนนี้ยังบวชไม่ได้ มันต้องให้ออกพรรษาแบบที่ชายกิจบอกก่อน
อ๋อรอออกพรรษาก่อนช่วงนี้เป็นช่วงเข้าพรรษาบวชไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
แต่ผมขอ
ชายกิจก็เลยเอาเสื้อผ้ามาให้ข้าใส่ปฏิบัติธรรมไปก่อน
อ๋อ ไม่อยากให้ใส่ชุดองครักษ์เหมือนเดิมใช่ไหมเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิด เพราะว่าองครักษ์มันมีทั้งชั่วและดีทุกคนนะ ดีแล้วองครักษ์เอกข้าชื่นชมเป็นตัวเจ้าว่าที่เจ้าคิดได้แล้วก็ไม่กลับไปทำชั่วยอมใส่ชุดขาวห่มขาวอย่างนี้
ข้า เจ้า ข้าอยากจะฝากเจ้าอีกอย่าง
ฝากข้าอะไรอ่ะ
ห้ามบอกใครว่าข้ามาอยู่ที่นี่
อ๋อข้าไม่บอกใครแล้วอ่ะ
ข้าจะไปหาฤาษี
อ๋อไปหาฤาษีเหมือนกันเหรอ
เราก็อย่าไปบอกใคร
เจ้าตามหาฤาษีเหรอองครักษ์เอก
ข้าจะไปปฏิบัติธรรมกับท่านฤาษีก่อนที่ข้าจะได้กลับมาบวช
อ๋อ องครักษ์เอกทุกคนจะไปหาท่านฤาษีเหมือนกัน แล้วค่อยกลับมาบวชช่วงรอออกพรรษาใช่ไหม อ๋อองครักษ์เอกรอออกพรรษาจะกลับมาบวชแต่ไปหาท่านฤาษีก่อนช่วงนี้ทุกคนองครักษ์เอก แล้วอย่างนี้เอาไงดีเจ้าเข้าป่าไป หาท่านฤาษีแบบนี้เจ้าเจอท่านฤาษีไหม อ๋อจะลองเดินตามหาดูเหรอ อ๋อ ถือว่าเขามีความพยายามนะก็คือถึงจะไม่เจอก็ลองเดินตามหาดูเพราะว่าเวลากว่าจะออกพรรษาอีกตั้งหลายเดือนนะทุกคน แต่ผมก็ชื่นชมในความพยายามขององครักษ์เอกแล้วก็
ข้าอยากจะฝากเจ้าอีกเรื่องนึง
เรื่องอะไรองครักษ์เอก
ว่าไปบอกแม่นางแสงเดือนว่าตอนนี้ ข้า สำนึกผิดที่ทำลงไปทุกอย่าง
โอ้โห
ให้แม่นางแสงเดือนอโหสิกรรมด้วย
ทุกคนองครักษ์เอกเหมือนแบบ พูดความรู้สึกให้ผมฟังแล้วก็ให้ผมไปบอก น้องแสงเดือนนะหรือว่าใครรู้จักดีน้องแสงเดือนตะลุยป่าที่องครักษ์เอกเคยแอบชอบเคยตามจีบแต่ว่าทุกอย่างมันไม่เป็นไปตามที่คิดนะ องครักษ์เอกบอกว่าให้ผมไปบอกน้องแสงเดือนด้วยว่า สำนึกผิดแล้วจะไม่ทำชั่วอีกแล้วก็อยากให้น้องแสงเดือน ให้อภัยเขาที่เคยทำผิดต่างๆเพราะว่าเขาไม่อยากให้เกิดแบบเวรกรรมติดต่อไปอย่างเงี้ยอยากให้แบบ อะไรว่าอโหสิกรรมใช่ไหม อยากให้อโหสิกรรมให้ที่เคยแบบหลอกแล้วเคยแบบพูดไม่ดีด้วยอย่างเงี้ย ได้เดี๋ยวข้าบอกให้องค์เอกไม่ต้องห่วงนะข้าบอกได้
นี่เจ้าจะไปหาท่านฤา ดูนะใช่ไหม
ใช่แต่ว่าข้าว่าวันนี้คงไม่สะดวกไปละ ข้าต้องเดินทางกลับอีกถ้าข้าไปถึงแล้วข้ากลับมาแล้วเกิดอุบัติเหตุหรือว่าน้ำเพิ่มเงี้ยข้าอาจจะกลับมาไม่ได้เงี้ย ข้าอยากจะ
ได้ ข้าไปคนเดียวก็ได้
อ๋อข้าเป็นกำลังใจให้เจ้าแล้วก็เดินทางปลอดภัยแต่ข้าจะเอาเรื่องนี้ไปบอกน้องแสงเดือนนะ ที่เจ้าฝากบอกมาแล้วพ่อแม่เจ้าอ่ะ
แม่พ่อก็ อยู่ที่เมือง
แล้วใครดูแลพวกเขาอ่ะ
ดูแลจนเอง เพราะตอนนี้จะมาบวชข้าเลยลาพ่อแม่แล้ว
อ๋อเจ้าลาใช่ไหม ทุกคนองค์พระเอกมีการบอกลาพ่อกับแม่ที่อยู่ฝั่งเมืองลับแลนะแล้วก็ได้บอกกล่าวบอกลาว่าจะไปบวชแล้ว ใช่จะเข้าป่าไปรับไปถือศีลนะทุกคน ได้ องค์พระเอก เดี๋ยวถ้าพ่อเจ้ามีอะไรข้าช่วยก็บอกได้นะ เผื่อข้าช่วยได้ ทุกคน เอาเป็นว่าผมจะไม่รบกวนองค์พระเอกนานนะเจ้าจะไปหรือยังองค์พระเอก
ข้าจะไปแล้วข้าก็จะเดินทางไปหาที่ไหน
อ๋อ ได้ก็ยังไงเจ้าเดินทางปลอดภัยแล้วก็ขอให้เจ้ายึดมั่นในความดีไว้นะ ข้าเชื่อว่าเจ้าต้องได้บวชแล้วก็ทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี นะองค์รักเอก ก็ฝาก PFC เป็นกำลังใจให้องค์รักเอกทีแล้วก็
แล้วเราคงจะได้พบกันอีก
ฝาก ได้องค์รักเอกเดินทางปลอดภัย
ข้าไปก่อน
เจอกันใหม่องค์รักเอก
เดินทางกลับดีๆ
ได้ครับทุกคนองค์รักเอกก็จะเดินทางต่อซึ่งผมเองก็ จะ นั่งคุย PFC แป๊บนึงนะโชคดีองค์รักเอก ผมไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย ไปแล้วทุกคน อย่างที่บอกครับองค์รักเอกก็สำนึกผิดแล้วก็ประพฤติตัวเป็นคนดี นะทุกคนนะก็อยากให้อภัยแล้วก็เข้าใจองค์รักเอกมากขึ้น ไม่อยากให้เขาต้อง แบบมีบ่วงกรรมที่ต้องค้างคานะก็ผมพยายามแบบมาบอกกับผมว่าให้อโหสิกรรมให้บอกน้องแสงเดือนว่าให้อโหสิกรรมให้เขาอย่างเงี้ยเขาจะสบายใจ นะ ทุกคนสบายใจเหมือนกันเวลาเขามาเจอผมแล้วก็พูดกับผมแบบนี้แล้วก็ ทำให้ผมรู้สึกว่าอย่างน้อยคนชั่วคนเคยทำไม่ดีก็ปรับตัวปรับใจได้นะกลับตัวกลับใจได้โดยที่ เขาเองก็ ตั้งใจเต็มที่เหมือนกันที่จะให้เราไว้ใจนะ ไปแล้ว เขาเดินแบบเงี้ยเดียวอะเล็กๆกันทุกคนเดินตามทางเลย เขาก็พยายามหาท่านฤาษีเหมือนกันเพราะว่าอย่างที่บอกครับ ใช่ว่าจะหาเจอง่ายท่านเองก็ไม่ให้อยากจะให้ใครเจอเหมือนกันนะ ถ้าท่านไม่จำเป็นจริงๆหรือว่า ถ้าบุญงามความดีมันไม่ถึงจริงๆ ท่านเองก็ไม่ออกมาให้เจอง่ายๆนะก็ต้องรอดูว่าบทพิสูจน์ท้าทายแบบนี้องครักษ์เอกจะทำได้ไหมจะทำให้ท่านฤาษีออกมาพบได้ไหมนะครับผมทุกคนก็ได้เห็นองครักษ์เอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เขาอยากจะบวชมากๆอยากจะชดใช้กรรมที่ตัวเองได้ก่อไว้ในการบวชแล้วก็ล้างบาปกรรมที่เขาเคยทำไว้แต่อย่างที่บอกครับเขาก็พยายามทำให้เราแบบไว้ใจเขาแล้วก็ให้เราอโหสิกรรมให้เขาทั้งพวกผมทั้งดวงฤดีไม่ใช่ดวงฤดีดิทั้งน้องแสงเดือนโอ้โหคนผมไม่อยากพูดถึงดวงฤดีนะทุกคนก็รู้ว่าผมตัดแล้วจบแล้วนะก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็ให้กำลังใจองครักษ์เอกทีนะเขากลับมาเป็นคนดีอีกครั้งแล้วก็เชื่อว่าเขาต้องทำได้แน่นอนผมเองก็ทำอะไรไม่ได้เยอะหรอกนอกจากให้กำลังใจเขาเหมือนกันแล้วก็อโหสิกรรมให้เขานะแล้วก็อย่างที่บอกเขาฝากบอกน้องแสงเดือนนั้นว่าให้อภัยเขาด้วยแล้วก็ขอโทษที่เคยพูดไม่ดีโกหกเคยโกหกเนี้ยเขาเองก็คิดได้แล้วว่าสิ่งที่ทำไปมันไม่ดีก็ถ้าน้องแสงเดือนมาดูคลิปนี้ก็ฝากคอมเมนต์ทีแล้วก็บอกว่าให้อภัยหรือเปล่าหรือว่าเรียกว่าไงอะอโหสิกรรมให้หรือเปล่าอย่างเงี้ยซึ่งผมเชื่อว่าน้องแสงเดือนยังไงก็ใจอ่อนแล้วก็ยังไงก็ให้อภัยเขานะเพราะว่าน้องเองก็หวังดีกับเขานะถึงแม้เขาจะเคยชอบน้องหรือว่าเคยพูดจาไม่ดีกับน้องแต่น้องเองก็คิดว่าเป็นเรื่องราวชีวิตดีๆนะคิดเป็นพลังบวกไว้โอเคผมจะขอปิดคลิปลาพี่ FC แค่นี้ก่อนถ้ามีโอกาสจะถ่ายคลิปแล้วก็จะเดินไปหาท่านฤาษีอีกครั้งแต่รอช่วงน้ำลดก่อนดีกว่าตอนนี้คงไม่ไหวแล้วทุกคนน้ำมันเยอะไปแล้วก็อันตรายมากเกินไปอีกอย่างปริมาณน้ำไม่จบแค่นี้อาจจะขึ้นมากกว่านี้นะจะขอฝากทุกคนให้กำลังใจที่กดไลค์กดแชร์ใครชอบคลิปนี้อย่ากดข้ามโฆษณาดูคลิปให้จบนะครับผมมีโอกาสพบกันใหม่คลิปนี้ขอลาแค่นี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย